สวัสดีครับมาพบกับ มิตซูบิชิโปรดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับไพรัชที่ปรึกษาการขายนะครับวันนี้จะพามาดูรถยนต์ปาเจโร่สปอร์ตนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อตัวท็อปเป็นรุ่น จี ที Premium นะครับราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสีนะครับผมที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเป็นรุ่นสีแดงนะครับเป็นรุ่นฉลองหกสิบปีของ มิตซูบิชินะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสีแดง แต่งให้หล่อเนี่ยแต่งยังไงนะครับอันดับแรกนะครับผมที่เราแต่งให้นะครับก็คือในส่วนของโลโก้ปาเจโร่สปอร์ตนะครับตัวนี้รถสีแดงแล้วก็มองว่าเป็นโลโก้สีเงินน่าจะสวยนะครับผมก็เลยใส่เป็นโลโก้ปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้เป็น โลโก้แท้จากศูนย์นะครับผมฟอนต์จะสวยนะครับแล้วก็จะติดตั้งเข้ารูปนะครับผมมาที่ส่วนที่สองนะครับปกติ กระจังหน้าเนี่ยเดิมๆจะเป็นสีบรอนซ์นะครับตัวนี้เราพ่นสีดำให้นะครับผมให้มันดูสปอร์ตนะฮะพอพ่นสีดำปุ๊บ รถก็จะดูเข้มดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นมานะฮะอันดับสองพ่นต่อเนื่องเลยก็คือในส่วนของคิ้วหน้าตัว C ตัวนี้นะฮะปกติจะเป็นโครเมียมนะครับผมเราก็พ่นดำให้นะครับเพื่อมันให้มันรับกับในส่วนของ กระจังหน้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็ไม่พอครับ เพิ่มความคมความเข้มอีกนิดนึงก็คือในส่วนของ ไฟหน้านะครับเป็นครอบไฟหน้านะครับผมตัวนี้ใส่ให้มันดูคมให้มันดูเข้มนะครับผมให้เข้ากับในส่วนของทั้งกระจังหน้าแล้วก็คิ้วด้านหน้านะครับผมตัวนี้ จะดูค่อนข้างลงตัวนะครับดูก็จะเป็นสีเดียวกันเลยครับเป็นสีดำนะครับผมเท่านั้นไม่พอครับดูด้านหน้าด้านล่างเนี่ยครับเป็นชุดสปอร์ต Rider M นะครับผมเป็นชุดสเกิร์ตนะครับด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นสีแดงเช่นเดียวกับตัวรถเลยนะครับ จะเป็นชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผมด้านมุมซ้ายและมุมขวาของตัวรถเนี่ยจะมีไฟ daylight นะครับผมไฟ daylight ตัวนี้เป็น daytime running light ก็คือเวลาวิ่งตอนกลางวันเนี่ยเราสตาร์ทเครื่อง ไฟตัวนี้จะติดเลยนะครับผมก็คือให้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ความสวยงามนะครับเป็นทรงของ Sport Rider M นะครับผมชุดแต่งสำนักนี้นะครับค่อนข้างสวยงามครับผมเดี๋ยวดูด้านข้าง เดี๋ยวดูด้านข้างกันมานะครับมีอะไรบ้างนะฮะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อสีดำอ่าติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับผมเพื่อให้มันรองรับกับในส่วนของชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดเดียวกันเลยนะครับผมกับในส่วนของ Rider M นะครับผมมีคิ้วข้างไม่พอนะครับมีกาบข้างด้วยนะครับกาบข้างก็เป็นสีแดงตรงนี้นะครับติดไว้ให้ที่ประตูนะครับเพื่อเพิ่มความมิติให้กับรถนะฮะในเมื่อเรามีคิ้วข้างแล้วเรามีกาบข้างมิติรถมันก็จะดูค่อนข้างจะสวยงามขึ้นนะครับผมถ้ามองจากด้านข้างนะฮะแล้วก็ ทำสี แล้วก็ทำสีในส่วนของ หูกระจกมองข้างนะครับปกติเป็นสีโครเมียมอันนี้เราทำสีดำให้นะครับผมทำสีดำให้แล้วก็ทำสีดำเพิ่มขึ้นมาในส่วนของด้านบนนะครับเป็น ราวหลังคานะครับปกติจะเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ทำสีให้นะครับผม เช่นเดียวกันนะฮะ เท่านั้นไม่พอครับขอบ ขอบกระจกนะครับผมตัวนี้ปกติจะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้เราก็ทำสีดำให้เช่นกันครับให้มันรับกันเลยนะครับผมจะได้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุนะครับผมตัวนี้ พ่นดำให้หมดเลยนะครับผม รวมถึงมือเปิดนะครับมือเปิดก็พ่นดำให้นะครับผมตัวนี้พ่นดำให้ทั้งสี่บานเลยนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของเบ้ารองมือตัวนี้เบ้ารองมือของ มิตซูบิชิ นะครับเป็นเบ้ารองมือศูนย์ของแท้นะครับตัวนี้จะกันรอยได้ดีมากครับผมอ่าเป็นเคฟล่านะครับเท่านั้นไม่พอครับในส่วนของคิ้วกันสาดข้างตัวนี้เราก็ติดตั้งให้เหมือนเดิมนะครับเป็นคิ้วกันสาดข้างจากศูนย์เช่นกันครับตัวนี้ ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่ด้านข้างที่เราพ่นให้นะครับเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กขอบสิบแปดนะฮะเราพ่นให้ สีล้อเป็นสีดำนะครับผมปกติจะเป็นสีเงิน ปัดโครเมียมอันนี้เราพ่นให้เป็นสีดำนะครับให้มันเข้ากับทั้งรถเลยนะครับผม ค่อนข้างสวยงามครับ ใครกังวลนะครับในส่วนของคุณภาพสีหรือว่าคุณภาพงานนะครับไม่ต้องห่วงนะครับที่เราพ่นให้ทุกชิ้นเนี่ยเป็นสีเดียวกับมาตรฐานเดียวกับ มิตซูบิชิ มอเตอร์นะครับถึงจะพ่นที่ศูนย์เราแต่ว่ามาตรฐานเดียวกันนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงครับสีสวยแน่นอนนะครับผมไม่เพี้ยนแน่นอนนะครับมาที่ส่วนต่อไปนะครับด้านหลังอ่ามาดูด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้เป็นในส่วนของครอบไฟด้านหลังนะฮะครอบไฟท้าย มีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็ทำสีทำสีจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือ ตัวมือเปิดท้ายนะครับปกติจะเป็นโครเมียมอันนี้เราทำสีนะครับผม ทำสีให้เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ติดโลโก้ ด้านหลังให้เหมือนกันครับโลโก้หน้าก็มีโลโก้หลังก็มีเหมือนกันนะฮะคำว่า ปาเจโร่สปอร์ต ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ฟอนต์เดียวกันตัวเดียวกันกับทางด้านหน้าเลยนะครับให้ค่อนข้างลงตัวนะครับผมแล้วก็อีกนิดนึงครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ กันรอยฝาท้ายนะครับตัวนี้เราจะติดตั้งให้นะฮะจะได้ใช้งานสะดวกนะครับ โอเคเรามาดูที่ชิ้นสุดท้ายครับเป็นในส่วนของ ชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นอย่างที่บอกนะครับเป็นสปอร์ต Rider M นะครับ ทรงนี้เราจะใส่ในส่วนของ ท่อคู่นะฮะท่อคู่ให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็มีเส้นสายสีแดงนะครับผมตรงนี้ นะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีก อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมที่สวยงามนะฮะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าชุดสเกิร์ตรอบคันเนี่ยมีหลายทรงมีหลายรุ่นนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างสวยและลงตัวนะครับผมเป็นสีแดงนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่พามาดูนะครับสำหรับแนวทางการแต่งนะครับเผื่อใครชอบแบบไหนนะฮะสีแดงอย่างนี้แต่งหล่อๆแต่งดุๆอย่างนี้ก็ได้นะครับสวยเหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะชอบเป็นสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินสีเทาดำเลือกได้หมดนะครับอยากแต่งแบบไหนสไตล์คุณนะครับเลือกได้เลยนะครับผมขอแค่เพียงทัก inbox มานะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับและไงคุยกันนะครับผมก่อนไปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับแล้วพบกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ